เหยียบบ่ทันพี่น้องเหยียบบ่ทันเออจังใดก็มาซื้อเบิดไว้เบิดว่าพากันเลือกไว้เลือกว่าแท้พี่น้องเฮาสิไปทันจังใดเนาะพี่น้องครับกับอ่าคุณพี่ท่านหนึ่งที่น่าจะเป็นแม่หญิงเนาะเพิ่นว่าใส่คำว่าค่ะบอกว่าถ้าตลาดเช้าให้เบิ่งแน่มาเลยเด้อครับเด้อมีตรงกับวันอังคารที่เจ็ดเนาะพี่น้องเนาะอังคารที่เจ็ดพฤศจิกายนพี่น้องไปเบิ่งกันมีหยังจริงๆคนมันต้องหลายแต่บ้านนี้เขาค่ายประมาณว่าซื้อไว้เบิดไว้ซื้อแล้วเบิดแล้วไปจังซี่นะตลาดแล้วไว้ครับว่าหันหลายครับมันว่าคนพุ่นน่ะ
ครับผม
โอ้ยเสียงหมูแม่นุชก็เกินว่าสิเบิดว่าท่านอืมเหยียบบ่ทันพี่น้องเอ้ยเจ้าของตื่นสวยกับพองนั่นบ่ได้ว่าอย่างอื่นดอกว่า
แม่นอยู่เดียเรียนขี่มอเตอร์ไซค์มาแต่เช้า
ผู้ลุกบ่ได้แม่นุชสุขภาพร่างกายบ่ดี
เจ็ดโลกว่าครับ
โอ้จะซื่อล่ะบ่บ่ทันปกติบ่ทันปกติ
มาบ่หลายเน้นให้เบิด
จ้าเจ๊ที่ลุงหนิงเจ้าบาท
แต่ว่าสวยมาแน่กะถามว่าสวยมาแน่กะไปเบิ่งไก่สวยมาแน่กะไปเบิ่งไก่
ขายความสิขาดเบิดคู่เจ้าแล้วบ่ยังเหลือ
ขายผักมัดละสามร้อยแถมเนื้อโลนึง
โอ้สิ้นเสียงบ่าวบอยคือเก่าครับผม
โอ้ห้องสิเบิดแล้วครับ เหลืออยู่นี่ประมาณโลกว่าโลละสามร้อยครับผักมัดหนึ่ง
เดี๋ยว ผักมัดหนึ่งแถม
แม่นแถมไปเลย
ซื้อแล้วแถมผักไปเลย
แถมผักไปพร้อม
ซื้อแล้วแถมผักไปเลย
แถม แถมเลือดพร้อมกับ
ครับ
เพียไปน้ำ
แจ๋วครับผม
ขายเป็นโลครับไก่เบิดแล้วล่ะประมาณแปดโลลงมานี่
ครับผมขายดีคู่เชียงขายดีคู่เจ้า
แล้วเดี๋ยวสิสู้ต่อบ่นี่สู้ต่อบ่นี่
ผมบ่ไปต่อแล้วก็ลงซื่อๆทางลงมัน
มันมันบ่ดีคือเพิ่นว่าบ่
อืมมันคัน
บ่ผ่าน
ผู้ผู้ผมบ่ได้หมายถึงตัวผมหรอกหมายถึงตัวผู้อื่นน่ะผู้เพิ่นพ่อเฮ็ดพ่อเป็นตาพานไก่เขาพานแน่นะ
เออก็จังว่าก็ค่อยค่อย
ผม สมาชิกบ่ถึงเกณฑ์ขาดอยู่พันกว่านี่แต่ว่าผู้ที่สมาชิกก็ถึงอันนั้นอันนี้ก็ถึงก็ไก่เขาพานเนี่ยถูกไหมเนาะ
เออก็จังว่าแหละนะแนวเพิ่นซอยเก่งซอย
ครับ แต่อันนี้อันนี้เขาเฮ็ดสิตายก็ยังบ่ผ่านอยู่มันก็
พยายามซอย
ครับ
เจ๊เจเพิ่นหยุดมื้อนี้
อุ้ยอันนั้นอิหยังพี่น้อง
ตรวจตรวจ
บ่ครับคนคือหลายเลย อืม คุณแม่ก็ยังยั่งอยู่ คุณแม่ก็ยังยั่งอยู่เด้อครับเด้อคุณแม่เฮา
บ่ต้อง
ของแบกดินลาว ถือว่ามาสวยคิดเบิ่งเอา หกโมงกว่านี่สวยบ่พี่น้องมันเป็นหยังอยู่นี่นึงนี่ แต่ว่าคนอยากจางเลยเด้อครับเอื้อยเด้อ อยู่ทางสวีเดนเฮาคืออยู่ สายเอามาถ่ายเบิ่งได้ซ้ำมีครับผม
นี่กระดานกินจะบดงสิบบาท แต่นี้ต้องบอกพ่อ ดูกินได้แข็งเต็มเป็นที่ต่างๆละ ญาตินับ กระดาน ตะกอมมาลูก จ้ะ โกกลมจ้ะ กับนมเลยนะ
โดนัทครับ โดนัทไม่ไหม้
โดนัทงามๆอุ้ย เบิ่งพี่น้องงามๆ
เลือกเลยครับเก้าบาทครับสามกล่องห้าสิบครับ
ฮะ โรงเรียนไสมุ่นน้ำพ่อใหญ่มันล่ะพ่อใหญ่พาไปส่ง แม่นแม่น ก็สิได้ไปส่งโรงเรียนก็ย้อนหลานไปเขาพุ่นล่ะ
กบเอฟ กบเอฟพี่น้องเว้ย กบว่ามันกบเอฟซื่อๆคนก็เอฟพี่น้อง คนก็เอฟอืม อืม
พบเรียน
กบเลยเห็นน่ะ
อยากได้ผล เดี๋ยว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 โอเคกินแล้วบ่ บ่
คนเห็นเป็นหลายๆบัดนี้ โจเจว่าเป็นซุ่มนี่บ่สิเป็นผู้เลาะตลาดแล้วคนบ่ค่อยมี คนเขาไปเฮ็ดอีหยังกัน เฮ้อ คนอยู่นี่เบิดพี่น้อง คนเต็มอยู่ อืม บักหอยผักบุ้งเดี๋ยวเบิ่งนี่ ปูต้องปูสาดแนวนี้ นี่เห็นว่าพี่น้อง ต้องปูต้องปูสาดแนวนี้ เจาะเลือดเหมือนกัน เจาะเลือด
โอ้มีทั้งตะปะขาวค่ะ ผู้ใดบุกก็มาขายก็ได้หลายคือกันตัวใหญ่กว่า
ปลาคอ ปลาคอน้อย ปลาเป็นปลาโต้งครับแนวนี้ครับแนวนี้เป็นปลาโต้งชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้
เอาแยกวันกันแยก
ข้าวจี่ แซ่บเดี๋ยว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 เฮา เมื่อคืนอยู่เรือนเป็นหยังคือ ไฟดับบ่คือจั่งใด
บ่มีแต่คืนว่านนี่กูงุ่มเหมือนอยู่แต่ว่านนี่หนูกัดสายไฟ อีหยัง เนี่ยเจ้า ของหลานมันก็มาเฮ็ดให้ อันใจหมู หมูเบิดละซั่นได้ลงอีก สามสิบบาท
ข้อยว่าเอ๊ะเรือนเงียบผิดปกติ อ่า สิทันบ่
เอาเขียนอันนั้นให้นะเขียนใส่กระดาษให้มา อันนี้ก็บ่แถม ไป แถม แถมจ้ะแถม เอาเขียนแบบที่แล้วได้ ปล่อยหา ได้ สิไปได้สิไปสิไปได้ไปเฮ็ดบัตร เอ ที เอ็ม ใหม่อยู่บ่ เอ็มเบิดเบิดอายุกับ
โอ้ยอยากจุเด้
จูเฮ็ดแก้วมาไป
หึ
เฮ็ดแก้วมาดิล่ะ เฮ็ดเจียวไงพี่
คนกินบ่ได้ดิไอ้ บอย สุขภาพบ่ดี
เป็นจังได ดีแล้วเนาะ
มันอันนี้เอา มันเมื่อยกิน ช่วงไปโรงพยาบาลนั่นแหละ
อ่า
อ่าเลือดออกไปโรงพยาบาลบาดนี้กลับออกมาคัน เฮ็ดเวียกแน่นี่ลมออกหูวือๆเลย
อ่า
มันก็สิบ่ทันดีตัวนี้ข้าวก็กินบ่แซ่บ
เจอเหรอ เจอนั่นแหละ
ร้อยละบ่ะ
ใส่ไม่ดี ใครบอก
ไอ้บอลมีหัวดอยอยู่บ่ไอ้บอล
กิน ปกติน้องไม่เคยกินไม่ใช่เหรอ
อืม สองรอบปกติรอบเดียวก็ โอเคแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
ถ่ายบุญก่อนถ่ายบุญก่อนไอ้บุญเส้นหนังสือให้ก่อน โอ้ย
ปลาดุกน้อย ปลาดุกลงตรง
นายพี่ตึงมีปากกาบ่ บ่ล่ะ บ้านรักของไอ้โอมาย่างนี้แต่ไอ้กวางเอาไปใส่ รักของไอ้โอมาย่างดิ โอ้ทะเบียนบ้านนี่ใหญ่อยู่ นี่ได้
ไปพี่น้อง สิ่งที่คิดว่าสิกินได้ก็คือ น้ำเต้าหู้ปลาท่องโกะคิดว่าเด้ น้ำถุงเท่าไหร่ครับเต้าหู้
ถุงละห้าบาทจ้า
ถุงละห้าบาท
ถุงละห้าบาทถั่วมันมัน
สิบบาทก็ซื้อได้ตัวนี่
สิบบาทก็ซื้อได
โอ้ยเอาป้ลาห้าบาทเอาน้ำถุงหนึ่ง
เออ สิบบาทก็อิ่มได้
สิบบาทพี่น้อง
จ้ะ
อ่า
สิบบาทก็อิ่มได้
บ่ได้มาขายผ้าเลยมื้อนี้ค่ายากนำเขาหลาย
ครับ แม่นครับเอาห้าบาทแล้วก็อันน้ำซบหนึ่ง
ตลอดเลยเชียว
ครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
ครับผม
เห็นว่าพี่น้องมาพอสิพูดพูดหลายๆคนก็ว่าที่บาด บ้ามีไม่ขี่ทีแท้ สั่นซื้อซ้ำนี่สิซื้อหยังพี่น้องซื้อซีนไปกินกับไผบาด แม่ว่าเพิ่นให้งดซีนเนาะครับเนาะ แม่ว่าเพิ่นให้งดซีนก็ทำเป็นต้องงดอ่ะ ขอบคุณหลายพี่น้องผม แนวใดกินผู้เดียวปลาต้องโกห้าบาทน้ำทุกนึงก็น่าจะเพียงพอเนาะครับเนาะยาอื่นลูกหลานก็ไปซื้อบ่แล้วพี่น้องเหยียบบ่ทันตลาดแตกขอบคุณครับเฮ็ดให้เลยครับตามใจเด้อ FC ผู้อยู่ทางต่างประเทศที่ขอมาพาไปลุยตลาดเช้าแน่ตลาดเช้าวันอังคารที่ ตลาดเช้าวันอังคารที่เจ็ดอ่าพฤศจิกายนเนาะครับเนาะเอา สองห้า ปีนี้ปีได้ลุยหกหกบ่
แม่นครับ
สองห้าหกหกพี่น้องผม ขอบคุณครับ ผู้จัดการได้ยังเรียน บ่ทันได้เนาะครับเนาะ